สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนตื่นเช้ามาวันนี้ฉันก็ได้ย่ามมาใบหนึ่งแล้วก็รีบจำอ้าวเข้าไร่เลยจ้าแกเอ้ยก็พอดีว่าวันนี้ฉันจิออกไปตลาดจ้ะก็จิไปหาพระเอกฉันนั่นแหละจ้ะก็เลยจิมาหาเก็บผลไม้รากไม้ไปฝากเขาจักหน่อยนึงนั่นแหละช่วงนี้นะก็มีมะขามหวานแล้วก็มีฝรั่งกิมจูนี่แหละจ้ะแต่ว่ามะขามหวานน่ะมันยังไม่ทันแห้งดีจักเท่าไหร่เนาะมันยังไม่สุกดีนั่นแหละก็เลยยังไม่ได้เก็บไปดอกจ้ะวันนี้ก็เลยจิได้แค่ฝรั่งไปนี่แหละจ้ะพี่ชายฉันมันก็ปลูกไว้หลายต้นคือกันนั่นแหละแกเอ้ยแต่ฉันก็ไม่เก็บไปหลายหน่วยดอกจ้ะก็เอาไปแค่ สามสี่ หน่วยพออยู่กันสองคนเนาะเดี๋ยวก็จะกินไม่ทันเดี๋ยวก็จะได้ทิ้งเสียดายของจ้ะแต่ว่าฉันก็ไม่เคยเก็บจักทีดอกเด้อแกเอ้ยจักลูกไหนแก่ลูกไหนอ่อนแล้วฉันก็ฟาดมันแต่หน่วยใหญ่ๆเลยแล้ว <laughs> ปกติแล้วฉันก็จิไปไปมาๆระหว่างตลาดกับในไร่นี่แหละจ้ะถ้าช่วงไหนในไร่มีงานให้ทำน่ะฉันก็จะได้เข้ามาช่วยแม่ทำงานในไร่นี่แหละจ้ะระยะทางน่ะก็ห่างกันประมาณ สี่สิบห้าสิบ โลแค่นั้นแหละจ้ะขับรถประมาณชั่วโมงนึงก็ถึงแล้วเนาะได้ผลไม้มาแล้วแกเอ้ยฉันก็ว่าจะทำกับข้าวห่อไปให้พระเอกฉันดาก็เลยเดินข้ามฟากไปบ้านอาอึ่งแกเอ้ยก็ไปขอผักขึ้นช่ายเขามานี่ผักเขาก็ไอ้อย่างงามเลยเด้ปลอดสารพิษดาเด้ใส่แต่ปุ๋ยคอกอย่างเดียวนี่แหละจ้ะได้ผักมาแล้วก็ล้างให้สะอาดสะอ้านเสร็จแล้วทีนี้ก็เอามาหั่นเตรียมไว้เลยจ้ะเมนูที่ฉันจะทำวันนี้นะก็เป็นเมนูผัดผงกะหรี่ก็เป็นเมนูโปรดของพระเอกฉันอีกอย่างนึงนั่นแหละจ้ะทำกับข้าวให้เขาก็ต้องทำเมนูโปรดเขาแหละเนาะไม่งั้นแล้วเขาจะกินให้นี่ <laughs> หั่นผักเสร็จแล้วก็มาหั่นเนื้อไก่ต่อเลยจ้ะและถ้าพวกแกเห็นฉันกินไก่บ่อยๆนี่นะก็ไม่ได้ว่าชอบอะไรดอกเด้อจ้ะกับคุณพ่อฉันน่ะเขาทำงานอยู่โรงงานไก่แกเอ้ยกลับมาบ้านแต่ละทีก็ซื้อไก่มาไว้เต็มตู้เลยไอ้คันจิไม่กินก็ไม่ได้เด้ก็ในตู้มันมีแต่ไก่เนาะ <laughs> เสร็จแล้วทีนี้ฉันก็จิปรุงรสไว้ตั้งแต่ข้างนอกเลยเด้อแกเอ้ยก็ตอกไข่ใส่ลงไปจักสองหน่วยแล้วก็เหยาะน้ำตาลลงไปตามด้วยน้ำปลาแล้วก็รสดีจ้ะแล้วก็เหยาะซอสเห็ดหรือว่าซอสหอยก็ได้จ้ะใส่ลงไปเลยจ้ะแล้วก็ตามด้วยพริกเผาเลยจ้ะก็คนๆๆให้มันเข้ากันโอ้ยแกเอ้ยฉันลืมใส่ผงกะหรี่ดิจิทำผัดผงกะหรี่ยังไงจิลืมใส่ผงกะหรี่วะนี่แม่โอ้ยเกือบลืมไปเนาะแกเอ้ยนี่แหละนึกได้ก็เลยเอามาคนๆใส่ทีหลังนี่แหละจ้ะเสร็จแล้วทีนี้ก็ตำพริกกับกระเทียมแค่พอหยาบๆตั้งกระทะเหยาะน้ำมันลงไปจักหน่อยนึงแล้วก็เอาพริกกับกระเทียมลงไปผัดพอแต่พริกกับกระเทียมเริ่มออกกลิ่นหอมๆแล้วก็ตามด้วยเนื้อไก่เลยจ้ะเนื้อไก่นี่นะก็ผัดไปจนกว่ามันจะสุกนุ่นแหละก็ยังค่อยราดเครื่องปรุงลงตามไปจ้ะใส่เครื่องปรุงลงไปก็ผัดไปจนกว่าไข่มันจะสุกนุ่นแหละจ้ะรสชาตินี่นะใครชอบเค็มชอบหวานก็เติมได้ตามที่เราชอบเลยจ้ะก็ปรุงเอาตามที่เรากินนั่นแหละเนาะปกติผัดผงกะหรี่นี่นะฉันก็จะใส่พริกหวานไปดาจ้ะแต่ว่าอยู่ในไร่ในดงมันก็หาซื้อยากแกเอ้ยรถกับข้าวเขาก็ไม่ได้เอามาขายดาพอแต่ผัดไข่ไปสุกแล้วทีนี้ก็เหยาะน้ำลงไปจักหน่อยนึงและคนขี้คร้านอย่างฉันแกเอ้ยก็ใช้น้ำล้างครกอีกคือเก่านั่นแหละ <laughs> ทีนี้ก็ใส่ผักขึ้นช่ายก็หอมหัวใหญ่โรยลงไปเลยจ้ะผัดผงกะหรี่นี่นะแกเอ้ยถ้าพูดถึงความอร่อยแล้วฝีมือฉันน่ะไม่สู้ชะเอะดอกเด้อชะเอะนี่นะเขาทำเมนูนี่นะไอ้อย่างอร่อยเข้มข้นเลยเด้แต่ว่าก็นานๆแกเอ้ยฉันจะได้กินฝีมือเขาทีนึงเสร็จแล้วทีนี้ก็ตักใส่จานไว้ให้คุณแม่ฉันกินดาแล้วก็ห่อใส่กระแอบไปให้พระเอกฉันดานั่นแหละจ้ะแต่ว่าเมนูนี้นะฉันก็ไม่รู้ว่ามันจะถูกใจพี่ชายฉันหรือเปล่าแกเอ้ยก็เลยได้มาทอดปลาส้มไว้ให้มันจักสองตัวนี่นะจ๊ะ ปลาส้มนี่นะฉันก็ซื้อมาจากรถกับข้าวแกเอ้ยตัวละสิบห้าบาทนึงเด้นี่นะอร่อยพร้อมแกเอ้ยถูกและดีมีอยู่จริง <laughs> ทอดปลาเสร็จแล้วก็ทอดใบมะกรูดหอมแดงแล้วก็พริกแห้งแล้วก็เอามาโรยหน้าแบบนี้แหละจ้ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะกับข้าวฉันวันนี้น่ะมาเด้อพวกแกเอ้ยใครหิวข้าวก็มากินข้าวละกันเด้อจ้า